สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับยายพิมพ์อีกแล้วค่ะ กับพวกเฮาชาวสวนค่ะ เช้าวันนี้ยายพิมพ์จะพาทุกคนไป นำฟ้าทลายโจรลงแปลงกันค่ะทุกคน พอเราถอนได้เยอะแล้วเราจะพากันไปลงแปลงนะคะ ทุกคน ทีมงานเรามีเยอะมากค่ะนี่ค่ะกำลังงมเคลียร์หาเหมือนหาเห็ดเลยค่ะ ถ้าปกติทุกวันจะไปหาเห็ดกันนะคะ แต่วันนี้ไม่หาแล้วค่ะเห็ด ไม่มีใช่ใช่ ตามไปเลยค่ะ ตามไป ตามเกาะติดคุณป้าคนนี้ค่ะ คุณป้าคะโบกมือให้หน่อยค่ะ คุณป้า ค่ะ คุณป้าเจอกับเขาไหมคะ อยู่นู่นอีกคนนึงค่ะ ทุกคนนู่นค่ะนู่นก็ทีมงานเราค่ะ ทุกคนมาถึงแล้วค่ะ แปลง ปลูกฟ้าทลายโจรค่ะ ตามไปเลยค่ะ ทุกคน งามไหมคะ ฟ้าทลายโจรค่ะ แล้วเราก็จะไปลงแปลงกันค่ะ เดี๋ยวทุกคนตามไปดูที่แปลงนะคะ ว่าเราจะปลูกกันแบบไหน เอาเลยค่ะ ทุกคนทีมงานเราเริ่มลุยแล้วค่ะ ตอนนี้
จะไปนั่งพ่อให้เนี่ยต้นก็ได้มาแล้ว ต้นก็ได้มาแล้วเอาจังได
ลุยเลยค่ะ ทุกคนลุย นี่พี่นิยมที่หนูขุดไว้เมื่อวานนี้จิ้มอย่างนี้เลยพี่
บัวแดงกินข้าวแซ่บมันจะให้ได้อ้วนต้องกินกาแฟแล้วมันสิจอย
ขายปลูกแถวนี้นะ
งามไป งามหรือว่าเหี่ยวไปเลย นี่แหละที่ไหนมา นักข่าวที่ไหนมาอีกเด้อนี่
หาเอิร์ธเลยหาเอิร์ธเลย
จะได้รายงานอยู่ว่าแถวนั้นได้กี่ต้น เดี๋ยวถาม
ทุกคนคะยาพิมพ์พามาดูแปลงฟ้าทลายโจรที่เรานำมาลงแปลงนะคะ เต็มแปลงแล้วค่ะ เนื้อที่ประมาณ1 ไร่นะคะ ได้หมื่นเศษๆค่ะ หมื่นกว่าต้นนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ที่ปลูกไว้ น่าจะใช้เวลาประมาณ 10 วันหรือ 15 วันก็คงจะฟื้นและดูเขียวกว่านี้นะคะ แล้วยายพิมพ์ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายพิมพ์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ